เขามีความรู้สึกว่าตานี้เราจะชนะนะ
ได้เขาสัมผัสได้เหมือนกัน
<chuckles> เอ็งชอบดิ
มันตีสวยมันตีสวย ตัวล่างครับ แล้วตัวดัง
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ เก็บเลือดเก็บเลือด ไม่ทันเลยก่อนไอ้ข้างแบบ
เท่ปะ
หลุมมันระเบิดแน่นอนคราวนี้
เท่ปะเท่ปะ
โคตรหล่อโคตรเท่
ถกกันอยู่สองคน
อันตรายโคตร
ยอกันอยู่สองเขาก็
โอ้ my
สั่นเลยเมื่อกี้
ไม่ตีให้
god เออโห
เดิม
ก็ตีจะตายเลย
เซิร์ฟมันมันแพงขึ้นสเปคมันก็ดีขึ้น
อ่าก็ถูก
แต่ Windows พวกเนี้ยมันมันมันมากขึ้นมันแค่เปิดฟังก์ชันอ่ะมันไม่ใช่ทำให้คอมมันแรงขึ้น
ก็จริง ไป บู ขอแก้มือหน่อยว่าฟาดแพ้ไปสามตาติดแล้ว
เขามีความรู้สึกว่าตานี้เราจะชนะนะ
ได้เขาสัมผัสได้เหมือนกัน
<chuckles> เอ็งชอบดิ
ซัพพอร์ตกันเข้าไว้
อืม
โอเคปึ๊บ
ไม่รู้ทำอะไร
โอเคปึ๊บข้างบนตัวอะไร บานากับฟูชิงิเหรอเอ้ย ไอ้นี่ ฮิโตะคาเงะ ช่วยบนเอ้ยไม่ใช่เซนิกาเมะไอ้ ช่วยล่างดีกว่า ตัวต้องการเวลสองตัวเลย อุ้ยอุ้ยพยาบาลมันแปลงร่างแล้ว ซับไอ้นั่นมา อีกสิบวิอีกสิบวิอีกสิบวิ มิว
ไอ้เหี้ยไม่สี่วะแม่ง
เธอระวังนะ เดี๋ยวเขาดึงนี่ให้ก่อน ฝั่งตรงข้ามมันไม่เอาอ่ะ ได้ไหม
มา ทำไมโอ้โหทำไมป่าเขาเล่นดีจังวะ
เมื่อกี้มันเปลี่ยนแกนไปเล่นบน ไอ zeraora มันเป็นตัว damage เยอะด้วยถ้าเกิดมันถึงตัวเดี๋ยวผมรอผมไม่นี่ก่อน เฮียเพื่อนเราตายแล้ววะ ต้นไหวปะ เฮ้ยมันแปลงร่างได้อยู่ปะ
โหตามอยู่
เออสวยเพื่อน
โหมันไวอ่ะมัน mobility มันสูง
เออเออไม่เป็นไร แป๊บหนึ่งผมรอ skill อยู่
ผมล่อให้ผมล่อให้ผมล่อ
อืม
โอ้ยพุ่งไปเวร
เฮ้ยทำไมมึงเห็นกูวะ สวยเอฟี่มึงก็ต้องฆ่าให้ได้เพื่อน เออ โดนไปดิ เดี๋ยวไปช่วยข้างล่าง
ไปล้างแม่งโง่ๆเนี่ยเอา
โอ้โห มาครับมาครับมาครับ
โอ๊ย
ไป
กดอัพผิดอ่ะ
ถอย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  อ๋อไป skill นั้นเหรอ
อืม อืม
ตัวล่างครับตัวล่าง ปึ๊บโอเคสวย บนกันไหวบ้างกำลังไป ตีอยู่นะตีอยู่นะตีอยู่นะ เดินหนีโซลาให้หน่อยครับ จะได้จะได้แล้วสวย สวยต้น สวยเธอ กูจะหนีจะตายแล้ว
เอาละเอาละ เอาเลยอิ่มๆเลยโอ้โหอิ่มๆเลยระเบิดไปเลย
<laughs>
เนียนตอนนี้
ผมต้องเวลเก้าเก้าอยู่แล้ว
เอออ๋อมันมาช้าเพราะมันไอ้นี่ มันไปตีกลางไอ้ zoroark
ใช่มันตีข้างหลังเขา
หิว
เพื่อใครตีบับแดงผมปะน่ะ
มาเอามาเอามาเอา
<laughs>
เออผมต้องการแค่เร็ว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 
เดินผ่านเลยอ่ะเมื่อกี้เดินผ่านแล้วเห็นอยู่อ่ะแล้วบอกว่าเปล่าอ่ะ
ข้างล่าง
ไม่ใช่ผมไม่ได้บอกเปล่า ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ สวยมาแบ่งเวลกูแล้ว
หืมไปไหนวะ
เด้งดึงเปล่าเด้งดึงไปไหน
เด้งไหนอ่ะลงไปล่างไอ้ที่มันหักยังไงไปล่างวะต้นไปดังดังบนเลยดังบนเลยเดี๋ยวผมไปช่วยล่างเอง
ไปผมมียี่สิบ
ยื้อไว้ก่อนนะเธอกำลังรีบไปครับกำลังรีบไป
ผมว่า
สวยอันตีสวยอันตีสวย ตัวล่างครับ ถ้าต้นดังได้มันตายสี่ไม่น่าจะทันมันเกิดแล้ว
ผมดังไปแล้วผม
ดังไปแล้วอ่ะ สวยเพื่อน
ดังโหดไปสอง
ถ้าไม่ไหวยายตายนะเดี๋ยวจะเอาบน
เลย
เหนียวมา
จริง
เดี๋ยวเข้าหลังให้เดี๋ยวเข้าหลังให้
หลุมมันจะระเบิด เก็บ โอ้โหแม่งสวยจัดโคตรภาพแบบอลังการ
เทปะ
หลุมมันระเบิดแน่นอนเออ
เทปะเทปะ
โคตรหล่อโคตรเท่
ผมกันอยู่สองคน
อันตรายโคตร
ยอกันอยู่สองคน
ไปพี่บิ๊กเราหลุมเราไประเบิด
ให้ทำยังไง มีกันแค่นี้ ช็อตนี้ ห้าสิบห้าสิบห้าสิบใส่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 
เราไประเบิดหลุมระเบิด ผมมีอันตีผมมีโอ้โหโคตรหมูเลยผมผมบอกเลย
เฮีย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 กูตาย
ไฟนี้เราหมูจัดไฟนี้เราหมูมากพี่บิ๊กเอาเอาเอาแม่งให้หมด
เข้าไปเลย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 
เออมา
ผมดันผมดันเลจิเข้าได้ให้เลจิเข้ามา
ตามสบายสบาย
เลจิเข้าสบายเราดันได้
เอามันเอามัน กูตาย
เปิดทางให้เลจิเข้ากูระเบิดกูไถแล้วกูไถแล้วกูเลจิกูเข้าไปแล้วไม่มีคนดัน
กูตาย โดนตัวหลังเข้า เข้า ได้ตายหมดแล้ว
แค่นั้นแหละโอ้โหบอ หน้าหูมืดเลยนะ
แต่ไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้
ตามสบายตาม
เก็บมึงเองไอ้สัตว์ ถอยมาทุกคน
ปล่อยให้เด็กๆเกิดนะ
ซอเรายังไม่เกิด
อะไรอะไรอะไร
แปดวินะแปดวินะ
ดันแล้วผมดันออกแล้วผมยิงแล้วผมดันแม่งแล้วผมยิง แล้วผมยิง
เฮ้ยเฮียมันดังได้วะ
ผมมึงยังเอาเนื้อหน้าด้านเนาะไอ้เหี้ย
โทษทีเพื่อนโทษทีโทษที
ตัดให้
โทษทีโทษที
ตัดให้สวยๆเลย
สวยเลยเพื่อน
โหแม่งเก่งชิบหาย
เอออย่างคมแล้ว
ไปเอาตัวนั้นกันเถอะไปเอาตัวนั้นกันเถอะถอยถอยถอย
คมจริง
ไม่เอาเพราะเราเราเรานำเราไม่เอา
นำเหรอไม่นำนะหลุมเราเท่ากัน
มาช่วยตีหน่อยมาช่วยตีหน่อย
กำลังไปครับเรือเขาไม่มีไงไม่ใช่อะไรหรอเขาเลยแอบมาดังก่อนหกสิบเจ็ด
อืม
ผมดังร้อยเลย
โอ้โหยี่อันติยัดหน้ากูเลย
ผมดัง
โอ๊ยโดดป่ะได้ป่ะคุณต้นสวย
ไปเลย ร้อยหนึ่งไปเลยหลุมระเบิดไปเลย
เข้าใจเย็นไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบตีไม่ต้องรีบตีฝั่งเรานำเยอะแล้ว
ช่วยทีหน่อยอยากดังอ้าว
วิ่งแล้วผมวิ่ง
ก็ได้
เราฮิวลีดอยู่
สบายผมชิล
จะตายแล้วจะได้แล้วจะได้แล้วเธอ
และผมชิลและผมตาย
อ้าวชิบหายแล้ว
เอาอ่ะ
เธอไปแอบดังเหรอเนี่ย
ก็เธอบอกว่าไม่เอาเขาก็ไม่เอา
ไม่ใช่เมื่อกี้มันจะได้แล้วเพื่อนตีอยู่โดน last shot ไปแล้ว ไม่เป็นไรเธอดังเอาเธอดังเอา
ไม่เป็นไรผมชนะแล้ว
เอา
อุ้ยเอาซอทำไร
หมุนอีก
เห็นปะ
เอาซอ
my god
ไม่เป็นไรเราชนะ
ลมมันมาจากไหนอ่ะ
อืม โหแม่งดังร้อยเก้าสิบอะหลุมบนน่ะ
ก็ไหนบอกว่าไม่เอาตัวนั้น
ก็เพื่อนตีอยู่บอกว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบตีไม่ได้บอกว่าไม่เอา
เธอบอกว่าไม่เอา
เซอร์ไพรส์สั่น
โอ้ my
เขาก็ไม่ตี
เลย
god เออโห
เดิม
ก็ตีจะตายเลย
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะครับ
<laughs> นอนไม่หลับ
เซอร์ไพรส์ Happy Meal เข้าไปโดน Happy Meal เลย
ทำไม ไม่
อะไรอ่ะก็บอกว่าไม่เอาก็อ่ะไม่เอาก็ไป
หลุมระเบิด
<laughs>
โดนไป Happy Meal ก่อนนะ
เอ อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กด subscribe ให้ช่องผมหน่อยนะ เดือนนี้มุ่งสู่ หนึ่งพัน ซับไปด้วยกันครับ บ๊ายบาย